เยี่ยมขนมครับจากคนบนดอยจ้า สอนพลเยี่ยมลงมาข้างล่างเลยพี่สายทองจะได้ใส่เสื้อเกาะให้ แม่นมพวงระยามองดีๆจ้า จะกอดกอด love love ค่ะเดี๋ยวคุณพี่จงมาแล้วจะโดนไม้สามหน้ามิใช่น้อย นะคะพวงระยา
ลุง ลุงพล
ลูกเก
คนอำเภอวาน
ด สวัสดีค่ะจากคนบนดอยจ้า
สกลนคร อำเภอ
คุณนิรชา
มาด้วยความอาลัย มาฝากหัวใจ
มาน้องอาร์มอาร์มจ้าสวัสดีจ้า มารอส่งแม่จ้าแม่เพิ่งจะได้ชั่วโมงเดียวแม่ครึ่ง2 ชั่วโมงลูก บ่าวอาร์มอิวอิวจากลูกเล็กนิรชานะคะ แม่ลงขึ้น2 ชั่วโมง
YouTube ทุกคน
คุณลุงตัดหญ้าเสร็จยังคะจากลูกอาร์มลูกอาร์มนะคะสวัสดีครับคุณลุงจากอาร์มซังจ้าบ่าวอาร์มอิวอิวจากลูกเล็กนิรชา สวัสดีครับพี่อาร์มจากลูกสามารถทำไมคอมเมนต์มันไม่วิ่ง ก็กดออกแล้วนี่ทำไมถึงไม่ยอมวิ่ง
ลุงพลคนเทือกเขาภูพาน
ลูกเกดลุงเอาขนมไปฝากไว้ที่บ้านแล้วครับ จับไม้จับมือกันเลยจ้าลูกเกดคนบนดอยเพิ่งเคยได้มงกุฎบ้านแม่ดีใจมาก ได้ที่3ใช่ไหม ก็ไม่ค่อยมีใครได้สักเท่าไหร่นะ มงกุฎบ้านแม่รู้สึกจะขี้เหนียวไม่ค่อยจะแจกใครเลย
ผู้ไทย
น้องอาร์มจากลูกทรงพลจ๋าสวัสดีครับพี่สามารถจากลูกอาร์มพี่ทรงพลจากอาร์มสังจ๋า น้องเล็กนิรชาจากลูกทรงพลนะคะลุงมาสวัสดีค่ะจากลูกลานา สวัสดีน้องอาร์มวันนี้ลุงพาแม่ไปรอพอค่ะ จากลุงบนดอยนะคะอาร์มซังจากสาวอุบลจ้า พี่ทรงพลจากลูกเล็กนิรชานะคะ
ทุกคนมาเป็นแห่งใจ ขอบคุณที่น้องไหลลัก
หมดแล้วใช่ไหมอ่ะ
จากใจเด้อสีลุงพล ขอบคุณจากใจเด้อสีลุงพล เออนะ เออนะ
ลุงการสวัสดีค่ะจากลูกเล็กนิรชาจ้า ลูกทรงพลแม่ไม่เอา100ไลค์หรอกนะวันนี้ขอแค่80ก็พอ เมื่อวานนี้ยังได้90นะวันนี้คงไม่ถึงอะคนน้อยมากเพราะว่าแม่ก็ไม่ได้แว้นด้วยแว้นไม่ไหวมันเหนื่อย ไหนจะงานบ้านงานลาดไหนจะงานหลวงอีก มันแว้นไม่ไหวปวดหัวปวดกระโหลก ตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้แว้นไปบ้านอามหน่อยนึง บ้านพวงหน่อยนึงบ้านลูกเชษก็ไม่ได้ไป บ้านน้องไหมแค่นั้นแหละรู้สึกว่าจะแค่นั้นจริงๆนะ บ้านลูกวันก็ไม่ได้ไป
พัดบุญคือทอ
ไม่ได้ไปเลยอ่ะไปได้3บ้านอ่ะลองคิดดูเหอะ
คนอำเภอวานอน
สู้ๆครับผม
สกลนคร อำเภอวานอนบ้านเกิดลุง
มันเหนื่อยอ่ะ2-3 วันนี้มันงานเยอะแล้วมันเหนื่อยอ่ะ
ที่จากมาก็ปานนาภูผาเหล็กไฟจากมา
ก็พูดอยู่นี่แหละว่าเหนื่อยก็มันเหนื่อยอ่ะ <laughs> จะทำไงก็มันเหนื่อย
จำปา
ขอบคุณครับ
พักแห้งหอมผักคะแงจากโคกน้องนา
เป็นกำลังใจให้ค่ะคุณแม่จ้าลูกเล็กหนูก็ไม่สบายแต่ต้องทำงานวันนี้มีโออีกโอ้ยแม่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่สบายหรอกแต่ว่า
โคกน้องนาเคียงข้าง
ตอนนี้ช่วงนี้คนป่วยเยอะ มีแต่คนป่วย
เลี้ยงตนพวกเขาทุกคน
กินยาพักผ่อนด้วยเด้อน้องเล็กจากทรงพลนะคะจอดฟังคุณแม่นะคะจ้าลูกเล็กตามสบายเลยพี่ทรงพลไม่แน่เย็นนี้เจอกันจ๋าจากลูกเล็กนิรชาเป็นกำลังใจให้ค่ะจ้าขอบคุณค่ะ
เขาภู
ลูกลานนา
เห็นน้องหา
พอนาลีเลิฟ66มาขอบคุณค่ะ
ใจยับปกปากกันเคียงกาย จงสู้ต่อไป ให้ถึงฝั่งฝัน จำปาดงเข้ามาโฮมกัน
เจ้าสามารถก็หัวเราะกระดาษบ้านเจ๊อุไรอ่ะไปทุกวันทุกวันนะก็ยังไม่ได้ไปเลยอ่ะคิดดูเหอะ
สวรรค์ เหลือล้น ผู้